วัดน้อยโพคำบ้านน้อยใต้อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม เดิมเป็นสำนักสงฆ์สถานที่ปฏิบัติธรรมของวัดมหาธาตุจังหวัดนครพนม จากการริเริ่มของพระพนมคณาจารย์พระเทพมงคลเมธี เจ้าวาดวัดมหาธาตุ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า เนื่องจากสภาพเป็นป่าแดดส่องไม่ถึงร่มรื่นสงบอากาศเย็นสบายเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม เป็นสำนักเรียนทั้งแผนกธรรมและบาลี
เพราะเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็น เป็นโรงเรียนปริยัติธรรมของวัดมหาธาตุ คือแผนกบาลีจะมาเรียนที่นี่ แต่ไม่มีอาคารเรียนนะคือเรียนตามป่าตามเนี่ย ตรงนี้จะผลิต พระมหามหาเณรเยอะมากตรงนี้เมื่อก่อน คือวัดมหาธาตุมันแคบไหม แล้วตรงนี้จะเป็นที่ปฏิบัติธรรมแล้ว พระที่แบบจะมาปฏิบัติธรรมก็จะมีกุฏิกรรมฐานหลังเล็กๆรอบวัดเลย
สำหรับเจ้าวาดวัดน้อยโพคำรูปแรกคือพระมหาบัวศรีขันติสาโรพระครูสิริปริยัติคุณ เจ้าวาดรูปที่สองคือพระมหาสมานฐานวโร และเจ้าวาดรูปที่สามจนถึงปัจจุบันคือพระครูปริยัติโพธิคุณ ภายในวัดน้อยโพคำประดิษฐานพระพุทธรูปสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ชาวบ้านมักเรียกว่าหลวงพ่อพระใหญ่ เนื่องจากมีขนาดใหญ่ปางมารวิชัย สูงจากพื้นดิน สี่สิบ เมตร หน้าตักกว้าง สิบแปด เมตร สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ หลวงพ่อพระใหญ่สีทองเปล่งปลั่งงดงามยิ่งนัก ถือเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของจังหวัดนครพนม ด้านหลังองค์หลวงพ่อพระใหญ่มีบันไดทางขึ้นสองด้านเพื่อขึ้นบนฐานพระพุทธรูปหลวงพ่อพระใหญ่ ด้านบนเป็นลานกว้างสามารถเดินได้โดยรอบ ด้านหน้าหลวงพ่อพระใหญ่เป็นอุโบสถเชื่อมโยงกับห้องโถงใต้ฐานหลวงพ่อพระใหญ่ รอบฝาผนังด้านในอุโบสถมีภาพจิตรกรรมเกี่ยวกับพุทธประวัติลักษณะแปลกกว่าที่อื่นคือเป็นภาพปูนปั้นนูน ภายนอกฐานหลวงพ่อพระใหญ่มีภาพจิตรกรรมปูนปั้นนูนและการแกะสลักลวดลายที่สวยงาม เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณได้เสด็จมาทรงเป็นประธานในพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนเศียรหลวงพ่อพระใหญ่และทรงยกฉัตรขึ้นเหนือเศียรอีกด้วย วัดน้อยโพคำบ้านน้อยใต้อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ถือเป็นวัดที่มีความสำคัญของจังหวัดนครพนม เป็นวัดที่สร้างศิษยานุศิษย์ในบวรพุทธศาสนามาแล้วจำนวนมาก ทำให้ชาวนครพนมหวงแหนผูกพัน ช่วยกันอนุรักษ์สืบสานให้คงอยู่สืบไป
D J Erwin.